6คันแล้วนะหลังจากเมื่อวานแค่มีแค่12คันวันนี้เพิ่มอีก4คันนะคะ หมู่แม่วัดหนองเอียนด้วยพี่สมัยโอ้ขอบคุณมากค่ะ10คันนะคะคือ <coughs> รออนุมัติค่ะคุณฐานิกาหมูย่างหนองเอียนก็คือเราจะไปตั้งเป็น food support ถูกไหมคะ0 4โอ้เยอะค่ะเยอะค่ะ เท่ากับวันนี้เพิ่งให้เข้าแค่47คนเองเหรอ ใช่ไหมเมื่อวานแม่นั่งพูดได้ 5,000แล้วนี่ ใช่ไหมวันนี้เรื่องเดี๋ยวโทรถามค่ะ เรื่องก็ต้องมาค่ะ ถ้าอยู่หน้าจอก็ต้องดู ซื้อตั้งแต่เช้ายังไม่อนุมัติเลยจ้ะรอสักครู่นะคะ ได้กดไอ้นี้หรือเปล่าคะคุณได้กดลิงก์หรือเปล่าคุณต้องกดลิงก์นะคะ ถ้าคุณไม่กดลิงก์ก็เข้าไม่ได้นะคะ
เธอเซ็นสัญญา
ได้กดลิงก์ไหมคะ กดแล้วจ้ารอสักครู่นะคะ
ฉันดีใจนะ ที่เธอตัดสินใจเซ็นแบบนั้น เพราะมันทำให้เรารู้จักกัน
สวัสดีซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะแม่กลุ่มปิด ให้ซื้อวันไหนคะ29ปิดเลยค่ะ29ปิดแล้วเราก็ไม่เปิดแล้วนะคะเพราะเราต้องทำอย่างอื่น
แล้ววันนี้แก โกรธนะพุทธ
โน่นนี่นั่นค่ะ ลูกยี่หว่ามาหาอ๋อเอายี่หว่ามาด้วยเหรอคะ สวัสดีเฮียต้นจ้า
ถ้าเธอไม่ได้
กล้วยบดชีเจอกันนะจ๊ะงานไว้ครู <coughs> แอดมินตื่นแล้วค่ะ
พุทธ
ตามให้แล้วค่ะ
เรารู้สึกดีๆต่อกันไม่ใช่เหรอ
ขอชื่อด้วยนะคะคนที่รออยู่อะค่ะ
พวกนั้นมันหายไปไหน ทำไมมันหาย
สวัสดีคุณลำพันธ์นะคะขอบคุณมากๆเลย ยอดยังไม่ขยับแอดมินยังไม่ได้รับใช่ไหมคะพอดีอยู่โรงพยาบาลขอเวลา10นาทีแอดมินอยู่โรงพยาบาลค่ะขอเวลา10นาทีนะคะ ยังไม่รู้เลยค่ะพี่จิตจำไม่ได้ค่ะ
นายไม่ได้ผิดหรอก ฉันผิดเอง
เดี๋ยวทักแอดมินอีกคนหนึ่ง
ที่ลืมความเจ็บปวดให้ฉันไม่ได้
สักครู่นะคะ เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ เออ เสียงเหมือนเป็นหวัดใช่จ้ะ นอนไม่ได้เลยเมื่อคืนโอ้โห สีเล็บเข้ากับเสื้อมากเออนี่ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> ค่ะ